หลังจากก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่ม ฌอห์ณ จินดาโชติและเจ้าสาวแสนสวย “เพชร ภิพัชรา ได้เคยออกมาเผยการเตรียมงานแต่งงานสี่งานในสี่เดือน ซึ่งเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม ทั้งคู่สวมชุดไทยทำบุญที่พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ วัดกลางจังหวัดสุพรรณบุรี เสริมความเป็นสิริมงคลมาแล้วเป็นงานแรก ล่าสุด ฌอห์ณ จินดาโชติ ได้ฤกษ์ควงแฟนสาว “เพชร ภิพัชราเข้าพิธีหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นโดยมีครอบครัวทั้งสองฝ่าย เพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ ร่วมแสดงความยินดีมากมายอาทิ “แอน ทองประสม” “อ้อม พิยดา” “ป๋อมแปม รวมไปถึงว่าที่บ่าวสาว หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ควงคู่หวานมาร่วมแสดงความยินดีก่อนถึงคิวตัวเอง ส่วนอีกสองงานหลังจากนี้จะเป็นพิธีการสำหรับผู้ใหญ่ที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายน ก่อนปิดท้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายน จะเป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสที่จังหวัดเชียงราย โดยจะไปจัดงานกลางขุนเขาเพราะเป็นสถานที่เดทแรกของทั้งคู่นั่นเอง